ไปดูดเหนียงอะ คือเหนียงอะมันเป็นอะไรที่เราอะไม่สามารถที่จะ เอาออกได้ง่าย มันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ร่างกายเอาออกอะเพราะฉะนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าโครงหน้าเราหลังจากที่กลับเชียงใหม่แล้วแบบไปเจอหน้ายายเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องตอนแก่เราต้องหน้าเหมือนยายแน่เลย <laughs> เราก็เลยดูดไปเลยจ้าเลยวันนี้จะมารีวิวเรื่อง ดูดเหนียง อาจจะไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เพิ่ง ถ่ายมาได้ประมาณเพิ่งแบบไปทำมาได้ประมาณ1เดือนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าที่หายไปไปทำอะไรมาไปดูดโฟกัสหน้าเอาโฟกัสหน้าแล้วโฟกัสหน้าหมามันก็เลยจะไม่โฟกัสหน้าฉันหรอ โอเคเอาไป <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Happychubbyworld นะคะ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยพลอยอะได้ไปดูดเหนียงมา ก็เลยอยากจะรีวิวให้ทุกคนที่มีไลฟ์สไตล์หน้ากลมแบบเรานะ คือเป็นคนไม่มั่นใจกับตัวเองนั่นแหละ ก็คือเป็นคนแบบว่าไม่ secure เลยกับการที่แบบว่าออกหน้ากล้อง เราก็รู้สึกว่าจะแบบมี double chin ตลอดเวลา ต่อให้ไปฉีด fat อะไรยังไงอะมันก็จะไม่ลง จนพลอยอะก็ได้มาเจอกับ เพื่อนตอนสมัยเรียนอีกครั้งนึงแล้วเขาบอกว่าเขาเปิดคลินิก แล้วก็แบบเจเจเขาเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการที่แบบไปดูดไขมันกับ คลินิกชื่อดังแบบหลายๆที่มาแบบประสบการณ์15ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่แบบเป็นพี่สาวของเพื่อน เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเพื่อนต้องนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นพลอยก็เลยตัดสินใจดูดเหนียงไปเลย
เสร็จแล้วนะคะกับการดูดไขมันเหมาหน้าเดี๋ยวมาดูรีวิวรูปก่อนทำก่อน อันนี้คือของก่อนทำของน้องพลอยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีกรอบหน้ามีเหนียงมีแก้มครบเลยนะคะนะ เดี๋ยวเรามาดูหลังทำกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหลังทำเสร็จทันทีนับ1 2 3 ซึดนี่ เห็นไหมคะว่ากรอบหน้าของเราดูเพียวขึ้นเนาะจับปุ๊บเหลือแต่หนังเห็นไหมอันนี้คือเหลือแต่หนังเช็คให้ดูนะคะสำหรับใครกลัวว่าแผลการดูดไขมันอะมันใหญ่มันช้ำมันรักษาตัวนาน เดี๋ยวหมอเอาแผลให้ดูเนาะแผลก็จะขนาดของที่เราจะใช้ตัวหัวของการดูดไขมันเหนียงโดยเฉพาะนะแผลจะอยู่ที่ 2.4 มิลลิเมตรเล็กๆตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มีเพื่อนๆทดสอบถามกันเยอะมากว่าแผลอยู่ตรงไหนแผลอยู่ตรงไหนเจาะตรงกลางหรือเปล่า การเจาะเทคนิคของหมอแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเย็บหรือไม่เย็บก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอท่านนั้นๆด้วยเนาะแต่ของ Phuma Clinic กับหมอหนูใหม่เราไม่เย็บแผลเนาะสัมภาษณ์น้องพลอย เป็นไงบ้าง
ชิลมากจริงๆอย่างที่รีวิว
ชิลมากเนาะ
คือคุยได้เคยแบบว่าไปตัดกระพุ้งแก้มมาคือแบบเป็นชิปมังอะแต่อันนี้คือแบบ ทำเสร็จแล้วก็คุยได้เลยเมาได้เลย
เนาะเมาได้เลย
จริงๆจริงถ้าเกิดไม่ใช่พี่หนุ่มก็ไม่ได้ทำจริง
น้องพลอยบอกว่าถ้าไม่ใช่พี่หนูใหม่ก็ไม่ทำ โอเค เพราะน้องพลอยก็คือเคยไปคลินิกห้ามพูดชื่อนะดูดไขมันชื่อดัง
ๆใช่ ใช่ก็คือแบบทำ research มาเยอะด้วยความเป็นคนอ้วนอ่ะก็คือแบบว่าหาหลายคลินิกมากแต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่ไว้ใจแบบไม่ใช่ที่นี่ก็คือแบบไม่ทำ
เนาะการดูคลินิกหนึ่งก็คือดูความเชี่ยวชาญของหมอ
ใช
อันที่สองคือเราเข้าไปแล้วอ่ะ
่
มันพูดตรงกันหรือเปล่า
ใช่
นะเขาพูดตรงเขาพูดคุยกันหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อใจอย่างหนึ่งค่ะว่าอีกหน่อยเราก็ต้องไปดูแลกับเขาเนาะว่าเฮ้ยถ้าเขาพูดโกหกพูดไม่ตรงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลทำให้แบบเราก็ไม่มั่นใจเนาะ
ใช่
นะ ก็ของเราก็ยืนยันว่าของเราอ่ะตรงปกนะคะแล้วก็ดูดด้วยหมอหนูใหม่คนเดียวนะไม่ได้ให้แพทย์ท่านอื่นเป็นคนดูดให้เนาะแล้วก็ได้เหนียงแบบนี้
ใช่ ใช
ไม่เห็นรอยช้ำเลย
่
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปทำงานต่อ
ได้ <laughs> เมาได้
<laughs> แล้วเดี๋ยว1 เดือนนะคะเราจะให้น้องพลอยเข้ามาทำตัวเขาเรียกเลเซอร์ตัว RF จะช่วยทำให้ผิวด้านนอกกระชับได้เร็วมากขึ้นนะหลังทำการดูดไขมันทุกท่านต้องทำการใส่รัดหน้าเนาะเราจะใส่ตอนนอนทุกคืนใส่เพื่อให้ผิวหนังไปติดชั้นกล้ามเนื้อ เนาะเดี๋ยวพี่ใหม่เอา ไขมันเหนียงให้น้องดูก็ใส่กระบอกใหญ่อย่างนี้ก็จะมีไขมันเหนียงอยู่นะคะนะซึ่งไขมันพวกนี้เป็นไขมันใต้ชั้นผิวหนังนะคะเนาะก็ สามารถเอาไป ทิ้งได้ <laughs> ต้องบอกลาไขมันละ เนาะโอเคแล้วเดี๋ยวหมอทำแผลแล้วก็ใส่สายรัดหน้าให้น้องพลอย
พลอยไปที่ Phuma Clinic นะเป็น เจเจเป็นเจ้าของเองแล้วก็ดูดเองกับมือนะเพราะว่าบางทีอ่ะหลายคนอ่ะเวลาไปดูดไขมันอ่ะจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่ากลัวแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการเลือก คุณหมอที่มีประสบการณ์แล้วก็เลือก โรงพยาบาลที่น่าไว้ใจเลือกคลินิกที่น่าไว้ใจอ่ะมันก็จะแบบชิลมากเลยอ่ะคือพลอยต้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่าพลอยอ่ะเคยตัดกระพุ้งแก้มนะคะเพราะว่าเป็นคนแบบว่า เดี๋ยวโชว์รูปให้ดูเป็นคนที่แบบมี หน้ากลมอ่ะแล้วแบบไม่มีแบบโครงหน้าอะไรอย่างนี้เลย ใช่เราก็เลยจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำให้หน้าเราเรียว แต่ว่าก็คือ ไม่ตัดกระพุ้งแก้มแล้วอะแต่มันก็ยังไม่เห็นเป็นแบบเป็นรูปเป็นธรรมสักทีเพราะว่าด้วยความที่แบบ ยังมีเหนียงอยู่พลอยก็เลยตัดสินใจครั้งนี้ว่าดูดเหนียงอีกตอน
นี่พลอยก็เปิดแผลให้ดูกันไปเลยนะคะ อันนี้เป็น 3 วันหลังจากที่ทำมาแล้ว แผลมันก็จะประมาณนี้ มีอยู่ทั้งหมด 7 จุดนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยบวมช้ำหน้าแบบไม่มีการช้ำเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆแกะแผลให้ดูนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบพลอยจะต้องแบบแกะออกมาแล้วก็ทำแผลทุกวันเนาะ แผลห้ามโดนน้ำนะคะ เอามาทาเบตาดีนอย่างงี้ แต่ก็คือดูสิ มันไม่ช้ำเลย แล้วก็มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คือแบบหาไม่เจอแบบแผลอยู่ไหนอ๋อ <laughs> ปิดอะไรทำไมแผลปัตเตอร์มันใหญ่กว่าแผลอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นอย่างนั้นทั้งหน้านะ
มันไม่มีอาการบวมช้ำหรือว่าแบบ เจ็บอะไรเลย แล้วแบบพอเวลาตอนนอนอ่ะพลอยก็จะต้องแบบใส่ที่สายรัดหน้าค่ะ แล้วมันก็จะค่อยๆกระชับมากขึ้นอย่างตรงเนี้ยมันก็รู้สึกว่าบางลง แล้วก็แบบมีความเป็นเชฟมากขึ้น เมื่อวานอ่ะมีการแบบไปทำ RF มา เราก็เลยรู้สึกว่าที่นี่โอเค ราคาก็โอเคเลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครมี plan ที่อยากที่จะดูดเหนียงอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีการเตรียมตัวศึกษาข้อมูลมาก่อนก็ได้ว่าแบบว่าที่ไหนเหมาะกับเราแต่อะไรเงี้ย แต่ที่พอไปดูดอะมันจะไม่ได้แค่เหนียงนะ มันเหมารอบหน้า แล้วก็แบบคือที่เดียวจบ แล้วพลอยก็เลยได้โครงหน้ามา ปกติคือพลอยไม่มีเลยอะตรงเนี้ยไม่มีเลยจริงๆ แล้วแถมยังแบบมีแบบกระเปาะตรงนี้อีก ก็ ค่อยๆแบบ ต้องใช้ทั้งการลดน้ำหนักไปด้วย แล้วก็ทั้งใช้ ทางการแพทย์ไปด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยมารีวิวให้ดูกัน อันนี้เป็นวีคแรกประมาณเดือนหนึ่งหลังจากที่ไปทำมานะคะ แล้วก็ทำ RF เสร็จเรียบร้อย ก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะ สนใจที่อยากจะแบบไปแปลงโฉมเนาะ แบบเป็นสาวชับบี้อยากที่จะแบบมีโครงหน้าที่ มีโครงหน้าที่คมชัดมากขึ้น ก็แนะนำที่นี่เลย Phuma Clinic นะ อันนี้จ่ายตังค์เองแบบไม่ได้แบบ no sponsor นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันดีจริงๆ แล้วฉันก็อยากจะบอกต่อจริงๆว่ามันดีไปทำ อยู่ตรงแถวเหม่งจ่ายนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจก็ ปักหมุดไว้ให้นะว่าตามไปตำกันได้นะคะ ที่นี่ Phuma Clinic ดีมากๆเลยเจ๊มือเบามาก ไม่มีรอยเลยอะดูดิ ไม่มีรอยอะไรเลยอะ ไปแหละ บ๊ายบาย